สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามีคำศัพท์2คำที่มีความหมายเหมือนกัน แล้วก็หลายๆคนแยกไม่ออกด้วยว่ามันต่างกันยังไงนะคะ นั่นก็คือคำว่าโคยกับไอ สองคำนี้แปลว่าความรักเหมือนกันทั้งคู่เลย ขอสารภาพตรงๆนะคะว่าเอาจริงแล้วเซนเซก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าโคยกับไอมันต่างกันยังไง แล้วก็มีนักเรียนมาถามด้วย มันก็เลยเกิดการค้นคว้าหาข้อมูลมา แล้วก็ไหนๆเราหาข้อมูลมาแล้ว มาตอบนักเรียนเราเนาะ เราก็มาอัดคลิปบอกกับทุกคนด้วยเลยดีกว่า ครั้งนี้เนี่ยเซนเซหาจาก ในเว็บญี่ปุ่นหลากหลายเว็บเหมือนกัน เพราะว่าคำนี้ตามที่เขาบัญญัติไว้อะคือมันไม่สามารถอธิบายออกมาได้เหมือนกันนะคะ คือมันเป็นคำว่าความรักเหมือนกัน แต่ว่าบริบทหรือว่าความลึกซึ้งของความหมายเนี่ยมันต่างกัน โดยที่ทุกคนเนี่ยก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันไปด้วยในการใช้คำว่าโคยกับไอนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่คำว่าโคยนะคะ คันจิเขียนอย่างนี้ คำว่าโคยเนี่ยคือตามที่หลากหลายเว็บเขาบอกมา แล้วก็มีการสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นด้วยเนาะ เขาบอกว่าความว่าโคยเนี่ยเขาจะยึดถือความรู้สึกรักของตัวเองเป็นหลัก คือคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ มันอารมณ์แบบฉันรักเขา ความรักของฉันมันเริ่มต้นขึ้น โคยกะฮาจิมัตตะ เคยได้ยินไหม แบบคำโปรยในหนังเนี่ยโคโนโคยวะฮาจิมัตตะนะ ความรักครั้งนี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่แสดงว่าเขามองในมุมของตัวเขา หรือว่ามองในมุมของตัวเอกขึ้นมาเป็นหลักก่อนเนาะ โดยมันอาจจะเป็นรักอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ หรือว่ารักนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็จบไปอย่างรวดเร็วเลยก็ได้ คือมันไม่ได้เป็นความรักที่มีความหนักแน่นนะคะ แต่ก็มีความหมายว่าความรักเหมือนกันนั่นเอง ส่วนคำว่า 愛 ค่ะ อันนี้จะมีความหมายในทางตรงกันข้ามของคำว่าโคยเลย คือ 愛 เนี่ยมันจะเป็นความรักที่มีความคิดถึงคนรอบข้าง คิดถึงอีกฝ่ายนะคะ แบบไม่ได้เป็นความรักของตัวเองเป็นหลักอะมีความหนักแน่น น่าเชื่อถือ มีความเป็นนิรันดร์มากกว่านะ คืออาจจะเกิดจากการคบกันมานาน สั่งสมกันเป็นคำว่าไอนะ จากโคยกลายเป็นไอละ ก็คือต่างคนต่างรักกัน มีความหนักแน่นนั่นเอง อันนี้ทุกคนก็ลองไปดูพวกคำโปรยของหนัง หรือว่าซีรีส์โรแมนติกต่างๆดูเนอะว่า เฮ้ย เขาใช้คำว่าโคยนะ เขาใช้คำว่าไอนะ ทีนี้ก็จะได้รู้แล้วเนอะว่ามันมีความหนักเบา ความหนักแน่นของความรักในเรื่องนั้นอยู่ ลึกซึ้งไหมล่ะ จริงก็แอบยากเหมือนกันนะ ตัวคันจิ2ตัวนี้ก็แอบเหมือนกันด้วย ดูออกไหมว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆนะทั้งคันจิ2ตัวนี้มีตัวโคโกโรที่แปลว่าหัวใจอะแฝงอยู่ในนั้นอยู่ถ้าอย่างตัว ไอ นะคะมันจะมีตัวโคโกโรสอดอยู่ตรงกลางแทรกอยู่ตรงกลางเล็กๆเนาะส่วนตัวโคยคือโคโกโรอยู่ข้างใต้สุดเลยอ่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าก็ลองไปสังเกตกันดูต่อจากนี้นะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย